สวัสดีครับ คิดถึงกันไหม หน้าโคตรโทรมเลยนะทำงานหนักนะครับ เข้มมุกนะครับ จริงๆเตรียม ให้ AI ช่วยวิเคราะห์ไปเยอะนะครับ ช่วยสร้างคลิปดีๆหมายถึงว่า ตั้งชื่ออะไรต่างๆแต่ตอนนี้ ขี้เกียจไปเปิดแล้วจัดสดเลยดีกว่า เห็นคลิปอันหนึ่งนะครับ ที่เขา มุกดาเขาพูดนะครับโอ้โหแบบ เห็นแล้วก็ชอบ นะครับ แล้วก็เปิดหลายๆคลิปเนี่ยก็เห็นคือมันมีคำหนึ่งผุดขึ้นมานะครับ คือคำว่าสีชมพู คือคำว่าหวานละมุน เติมคำว่าละไมไปด้วยก็ได้ นะครับแล้วก็มีคนมาเม้นอันหนึ่งว่า มุกดาเนี่ยเสียงหวานกับเข้มเยอะนะครับ แต่จริงผมชอบเสียงดุๆนะแต่เสียงหวานก็ดีนะ เป็นความกลมกล่อม นะทีนี้มาจับ keyword อีกคลิปหนึ่งนะครับ ที่เขาสัมภาษณ์มุกดาแฟนคลับคงจะดูกันแล้วแหละ แต่ผมอยากจะวิเคราะห์และ ย้ำเน้นนะครับ keyword คำไหนครับ คุยกันตลอด อัปเดตกันตลอด อันนี้ feel แฟนหรือเปล่า อ่ะ บางคนบอก feel เพื่อนอ่ะเพื่อนก็เพื่อน แต่ประโยคถัดมา บอกแอบเจอกันบ่อยๆนะครับ กินข้าวกันใช่ไหมครับทำไมต้องบ่อยๆทำไมต้อง แอบเจอ นะเอาคำว่าแอบเจอง่ายๆ คือบางทีเขาก็อยากจะมีความเป็นส่วนตัวถูกไหม ถ้าไปเจอละลายนู่นนี่นั่นมันก็ไม่ส่วนตัวสิ แต่ตีความแบบนี้ อ่ะก็อาจจะแค่เพื่อนแต่มันมากกว่าเพื่อนแล้วนะครับ จะถึงแฟนหรือเปล่าอีกเรื่องหนึ่งนะครับ จะตีเป็นแฟนไปเลยก็ได้ จะตีเป็นว่าเกือบเป็นเกือบนี่หมายถึงว่า 99 หรือ 98 อันนี้ก็ได้เหมือนกันไม่ติดขัดนะ มันใกล้มากนะครับ แล้ว อ่ะงั้นให้เหมือนเดิมนะครับ กด 1 เป็นแฟนกันแล้วนะครับ ผมกดข้อนี้เลย 1 กด 2 เกือบจะเป็นแฟนกันแล้ว 98 99% นะ กด 2 แต่ผมกด 3 ให้ด้วย กดทั้ง 1 และ 3 ถ้ายังไม่เป็นแฟนนะครับ ผมว่าจริงๆแท็กซี่เขาอะ วิเคราะห์ได้ดีนะ แต่หลังๆเขาไม่รู้ยุ่งๆเขาไม่ค่อยวิเคราะห์แล้ว คือแต่ผมยังยืมที่เขาเอามานะ คือเขาบอกว่าวัยรุ่นยุคนี้ <laughs> ทั้งคู่ก็ไม่รุ่นแล้วล่ะ แต่ว่าก็ตีเป็นวัยรุ่นนะ เขาจะมีลักษณะอย่างหนึ่งคือเขาไม่อยากเปิดตัว ถ้าเกิดยังไม่มั่นใจแบบชัวร์ๆเข้าใจไหมคำว่าไม่มั่นใจนี่มันคือใช้คำว่าอะไรอ่ะ คือความสัมพันธ์ แบบแฟน อะไรแบบนี้มันมีความอ่อนไหวไง นะเขาอาจจะมั่นใจแล้วแต่เขาอยากจะดูให้มันมั่นใจมั่นใจซ้อนมั่นใจไงเพราะอะไรเพราะยุคนี้เลิกกันง่ายเลิกกันเร็วไง เข้าใจไหมดังนั้นเนี่ยก็ไม่อยากจะเปิดตัวไง ถูกไหมเขาก็อยากจะขอดูเพิ่มดูเพิ่มดูเพิ่มดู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  นะ อาจจะเป็นเหตุผลข้อ3ก็เลยยังไม่ก้าวไปถึงจุดนั้นนะ หรืออย่างแบบอันนี้ขอยืมนะครับผมก็อ่านแล้วงงเหมือนกัน คือเป็นนิยายกำลังภายใน สยบฟ้าพิชิตปัตตภีนะหลายท่านอาจจะเคยดู แต่ผมอ่านเป็นนิยายนะเขาจะพูดถึงตัวหนึ่งนะผู้งมงายยุทธนะครับหรือว่าถ้าเกิดเป็นศัพท์จริงๆเขาคือผู้งมงายเต๋านะครับแต่คงจะแปลให้ชัดไงเขาบอกว่าผู้งมงายยุทธจะสามารถ ก้าวข้ามไปอีกเส้นหนึ่งผมจำไม่ได้แล้วว่าเส้นไหนหรือว่าเส้นเป็นพวกแบบ อีกเลเวลหนึ่งอ่ะคือแต่เดิมเขาเลเวลสูงอยู่แล้วอาจจะเลเวล9แล้วนะครับหรือ8อะไรประมาณเนี้ยจะก้าวไปอีกขั้นหนึ่งนะแต่เขาต้องเก็บไว้ไม่ก้าว ผมก็อ่านแล้วก็งงๆนะไม่รู้จะเก็บทำไมหรือว่าเพื่อให้มันแบบคล้ายๆว่าแบบมีพลังแบบเต็มที่แล้วค่อยก้าวกระโดดไหมจะได้แบบว่าปังๆนะ ก็เลยคิดว่าเคสอาจจะ ไม่เหมือนแต่ว่าเปรียบเทียบให้ฟัง นะครับเนี่ยอันนี้นอนมาผมก็เลยแบบ ไอ้นี่หน่อยนะขออภัย สรุปก็คือว่า เข้มมุกเนี่ย ไม่ว่า1หรือ2หรือ3เนี่ยก็ถือว่าสุดยอดหรืออาจจะเป็น4อย่างที่ผมบอกก็คือ เป็นแล้วทุกสถานะคือมาพร้อมหมดเลย5สถานะอะไรก็แล้วแต่นะ บางจังหวะก็เป็นแฟน <laughs> บางจังหวะก็เป็นเพื่อนนะครับบางจังหวะก็เป็นอะไรอ่ะ เป็นผู้ร่วมงานหรือเป็นอะไรต่างๆแล้วแต่เติมเข้าไปอ่ะ1 3 4นะผมกด1 3 4นะครับ2เนี่ยพูดบ่อยแล้วยังไม่กดนะครับแต่แฟนคลับอยากกดอะไรก็กด 1เป็นแฟนกันแล้ว 100% นะครับ ก็คือ อัปเดตกันตลอดคุยกันตลอดนะครับแล้วก็อะไรครับ แอบไปกินข้าวด้วยกันตลอดนะครับอยากมีโมเมนต์ส่วนตัวนะครับ นั่นแหละก็ได้หรือจะ2 98 99อะไรอย่างนี้ก็ได้ หรือจะ3นะครับ แบบที่แท็กซี่บอกต้องเอาให้ชัวร์ก่อน แล้วค่อย ประกาศหรือว่าคือ ผมก็ไม่เข้าใจความละเอียดอ่อนนะของวัยรุ่นยุคนี้นะเขาอาจจะแบบมันไม่เชิงว่าให้คืออย่างที่เมื่อกี้อธิบายว่าชัวร์เนี่ยชัวร์แบบ ดูแล้วดูอีกดูแล้วดูอีกดูแล้วดูอีกดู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 นะครับไม่ให้นั่นแล้วค่อยประกาศ นะครับ หรือแม้กระทั่งก็พอไปคิดว่าดูดูดูปุ๊บเนี่ยก็ยังไม่อยากขยับในทางแบบ ความสัมพันธ์อะไรเงี้ยมันก็เลยทำให้ยังมีเส้นบางๆไอ้นะเพลงนะแค่เส้นบางๆใช่อะไรอะไรทุกอย่างที่เขาร้องกันนะ ก็ได้เป็นอย่างนั้นก็ได้นะครับ1 3ใช่ไหมครับ ส่วน4นะทฤษฎีผมก็คือเป็น5สถานะนะครับเพื่อนแฟน ครอบครัวเดียวกันนะที่เขาชอบพูดว่าเป็นครอบครัวใช่ไหมครับแล้วก็เพื่อนร่วมงานอีกสถานะหนึ่งอะไรดีอะ <laughs> ไม่อยากใช้คำศัพท์เหล่านี้สถานะแบบจำได้ไหมนานมาแล้วนะ ที่มุกดาจะกลับบ้านแล้วเขาบอกว่าอันไหนเรียกเข้มหน่อยดิเข้มอะไรประมาณนี้ผมอาจจะพูดไม่ดีไอ้พูดได้ไม่ตรงเขาอะไรเงี้ยก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้เติมเต็มไม่ครบทุก5สถานะแล้วนะ จริงๆอีกข้อหนึ่งข้อ5แต่ผมไม่อยากให้กดไงเดี๋ยวจะมีพวกที่แบบว่าเป็นพวกดราม่าก็จะชอบบอกว่าอุ้ยเขาแค่เพื่อนกันเนี่ยอะไรประมาณนี้เป็นการแสดงละครอะไรเงี้ย กด5เนี่ยไม่เอาผมไม่ เอาเป็นว่า5คืออื่นๆแล้วกัน นะครับประมาณนี้นะเดี๋ยวคลิปจะยาวเกินไปเอาเป็นว่า ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะครับ ยินดีก็ โดเนทมาที่เลขที่บัญชีในคอมเมนต์ด้านล่างนะครับ ทิ้งท้ายนะครับอยากให้ผมทำคลิปเยอะๆใช่ไหมครับ เผื่อผม ตกงานหรือผมลาออกมาเป็นอิสระและทำหลายอย่างนะครับเขียนหนังสืออะไรต่างๆนะครับรวมถึงทำคลิปเนี่ยถ้าผมทำคลิปวันละ10คลิป20คลิป30คลิปจะดูกันไหมนะทิ้งท้ายคำถามนี้นะถ้าดู กดอะไรมาดีนะถ้าเตฟางเขาชอบบอกให้กด99นะผมเอาแบบกด8ดีกว่า กด8ผมชอบเลข8นะอยากจะดูคลิปวันละ10 20 30ให้เลือกเลยกดมาตามจำนวนเลขก็ได้อยากดู10ก็กด10อยากดู20กด20วันละนะอยากดู30กด30นะครับเดี๋ยวทำให้ฉ่ำๆเลยนะครับยอดวิวมาทำต่อเนื่องนะครับลองคิดดู ถ้ายอดวิว คลิปละ 2,000 นะตามเฉลี่ยนะครับตกลง ให้เหลือ 1,500 แต่ผมเอา 2,000 นะ 2,000 คูณ 30 คลิปเนี่ย 60,000 ยอดวิวเนี่ยนะตีเป็นเงินก็ได้600 บาท วันละ600 บาท อยู่ได้ละ นะครับวันละ600 บาทนะเดือนหนึ่งก็ประมาณ 20,000 นะอยู่ได้แล้วนะครับแล้วผมค่อยๆไปหาอย่างอื่นเพิ่มให้มันมากกว่า 20,000 นะครับยังไงก็ฝากกันด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้นะครับสวัสดีครับ